สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการท่องเที่ยวที่จะนำพาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก ทุกทิศทั่วไทยนะครับนำมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกัน ว่าบ้านเรานั้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ เที่ยวยังไงก็เที่ยวไม่หมดนะครับ กับรายการเมืองไทยที่1ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 49 นะครับ จะพาท่านผู้ชมลงทะเลนั่งเรือ ล่องชมความงามของสถานที่ที่มีความสวยงามแปลกตามหัศจรรย์ ที่เขากาโรส ตำบลอ่าวลึกน้อยอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับท่านผู้ชม เรามาดูการเดินทางก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้นึกภาพออกว่าแหล่งท่องเที่ยวเรานั้นที่ตั้งอยู่ตรงไหน เปิดภาพด้วยอ่าวพังงาแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นภูเก็ตเป็นพังงานะครับ ส่วนขวามือจะเป็นจังหวัดกระบี่นะครับ จุดแดงๆนั่นแหละครับเป็นที่ตั้งของเขากาโรสนี่ครับท่านผู้ชม เขากาโรสอยู่บริเวณนี้ครับ อยู่ในเขตอำเภออ่าวลึก ตำบลอ่าวลึกน้อยนะครับ ตัวเขากาโรสอยู่ในอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นจะไม่ใช่นะครับ เดินทางง่ายๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชมใช้ถนนหมายเลข 4 จากกระบี่นะครับ มุ่งหน้าขึ้นมาทางอ่าวลึก จะไปทางพังงานั่นนะครับ ก่อนถึงอำเภออ่าวลึกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นป้ายทางซ้ายมือ เขียนบอกว่าเข้าถ้ำคลังท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ทางมันก็จะผ่านถ้ำคลังนะครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อยนะครับท่านผู้ชมตรงไปก่อน ไปนิดเดียวนะครับ จะมี3แยกเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปบ้านควนโอ จะมีป้ายบอกนะครับท่านผู้ชมก็ขับเข้าไปตามทาง เลยมัสยิดบ้านควนโอไปนิดเดียวจะมีทางแยกขวามือนะครับท่านผู้ชมก็เลี้ยวขวาเข้าไปตามทางเล็กๆได้เลย วิ่งเข้าไปจนกระทั่งถึง ศาลาทางเดินเข้าไปยังท่าเรือก็หาที่จอดรถเลยครับ เพราะว่าต่อไปนี้รถเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเดินเท้าไปยังท่าเรือบ้านควนโอเพื่อที่จะลงเรือไปเที่ยวยัง เขากาโรสตามโปรแกรมเราเลยนะครับ ระยะเดินเท้าไปตามสะพานเหนือป่าชายเลนไปยังท่าเรือเขากาโรสนี่ จากจุดจอดรถเราไปประมาณสักเป็นกิโลครับท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ กระเบื้องตาม ศาลาระหว่างทางที่เห็นว่ามันจะมีหักมีแตกบ้างท่านผู้ชม ตัวนี้นี่เป็นลิงนะครับลิงมารื้อ นะครับ นี่เรามาถึงตัวท่าเรือเขากาโรสแล้ว ท่าเรือควนโออยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คลองกาโรสนะครับท่านผู้ชมส่วนนี้จะเป็นคลองควนโอนะครับ เขากาโรสอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะนี่เป็นตัวต้นภูเขานะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปตามตัวคลองตัวนี้ออกไปข้างนอกนะครับ ถึงศาลาท่าเรือแล้วครับ เราเดินออกไปดูคลองกันหน่อยครับท่านผู้ชม อันนี้ครับคลองกาโลสตามในแผนที่ท่านผู้ชมนึกออกนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือจากตรงท่าเรือเนี่ยครับ ออกไปทางด้านนี้นะครับออกไปยังทะเลทางอ่าวพังงานะครับ ป่าชายเลนค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับย่านนี้ พังงากระบี่นี่ขึ้นชื่อเรื่องป่าชายเลนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งเรืออย่างนี้ครับเรือหัวโทงเนี่ยครับออกไปเที่ยวกันนะครับ ภายในตัวศาลาท่าเรือเขาก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์บอกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆภายใน ย่านบ้านตำบลอ่าวลึกน้อยไว้ด้วยนะครับเนี่ยเราจะไปเที่ยวนี่ชุมชนท่องเที่ยวเขากาโลสนะครับมีแผนที่มีอะไรบ้างเขาก็จะประชาสัมพันธ์บอกไว้ติดไว้ในตัวศาลานะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะออกไปเจอไปดูพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม จริงๆแหล่งท่องเที่ยวในย่านนี้มีเยอะนะครับ มีหลายจุดมีหลายอย่าง พร้อมแล้วเราลงเรือแล้วออกเดินทางกันเลยครับท่านผู้ชม นี่เรือออกมาจาก คลองกาโลสแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปทาง อ่าวพังงานะครับภูเขาสูงทางด้านขวามือนี้คือเขากาโลสนะครับท่านผู้ชมยังจำแผนที่ได้อยู่นะครับ นี่แหละครับเขากาโลสเดี๋ยวเราจะไปในส่วนปลายของตัวเขากาโลสซึ่งเป็นที่ตั้งของอ่าวมะขามนะครับ เขากาโลสนี่เป็นภูเขาหินปูนสูงครับท่านผู้ชม แทบจะไม่มีที่ราบเชิงเขาเลยนะครับ ด้านล่างอาจจะมีตัว เวิ้งถ้ำทะเลอยู่บ้างนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ชม ความแปลกความสวยงามของตัว เขากาโรสไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางออกมาจากท่าเรือถึงปลายตัวเขากาโรสนี่เป็นกิโลนะท่านผู้ชมน่าจะประมาณสัก 5-6 โลน่าจะได้ครับ ด้วยความที่เป็นเรือหัวโทงนะครับท่านผู้ชมไม่มีร่มก็จะร้อนนิดนึงท่านผู้ชมมาเที่ยวก็เตรียมหมวกเตรียมผ้าอะไรมาห่อตัวห่อหัวด้วยก็ดีนะครับไม่งั้นร้อน จนกระทั่งส่วนปลายๆเขากาโรสนะครับจะเป็นจุดแรกที่เราจะแวะเที่ยวกัน นี่ก็ดูบรรยากาศของการ นั่งเรือนะครับ ชม ความ มหัศจรรย์ของตัวเขากาโรสนะครับ ขาออกนี่เขากาโรสอยู่ทางขวามือตลอดนะท่านผู้ชม มีเวิ้งถ้ำมีอะไร อยู่ในตัวภูเขานะครับ นี่เราจะออกสู่ทะเลกว้างแล้วครับท่านผู้ชม เกาะต่างๆนี้อยู่ในอ่าวพังงานะครับ นี่เราจะมาถึงส่วนปลายของตัวเขากาโรสแล้ว ตรงนี้ก็ท่านผู้ชม จุดน่าสนใจจุดแรกคือตรงนี้ครับท่านผู้ชมดูบนหน้าผานะครับ ดูบนหน้าผาดีๆนะครับ จะเห็นว่ามีภาพวาดเห็นไหมฮะ เป็นกลุ่มภาพเขียนสีโบราณนะครับท่านผู้ชม เป็นรูปคนรูปสัตว์นะครับแล้วก็รูปที่ดูคล้ายๆกันกับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่บนหน้าผานะครับ อายุก็จะประมาณ 3,500 ปีอะไรประมาณนี้นะครับ อนุมานเอาจากภาพวาดของที่ผาแต้มนะครับซึ่งก็จะมีอายุประมาณนี้เหมือนกัน นี่เป็นภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ปรากฏอยู่บนหน้าผาของเขากาโรส จากนั้นก็เดินทางกันต่อนะครับ ไปยังอ่าวขามซึ่งเป็นส่วนหัวของเขากาโรสที่เราเห็นในแผนที่นั่นเลยครับ นี่เห็นแล้วครับอ่าวขามท่านผู้ชมเห็นไหมฮะทางขวามือนะครับ เทียบชายหาดเลยครับท่านผู้ชม ขึ้นไปบนอ่าวขามกันครับ เป็นชายหาดที่ยาวประมาณสัก100 เมตรได้นะครับ ยาวประมาณสัก100 เมตร มองเห็นเกาะแก่งต่างๆในอ่าวพังงานะครับ เหตุที่ว่าชื่ออ่าวขามเพราะว่ามีต้นมะขามอยู่ด้านบน1ต้นนะครับท่านผู้ชมอยู่ใกล้ชายหาดเนี่ยครับในภาพนั่นแหละครับเนี่ยฮะ เป็นต้นมะขามจริงๆตอนไปมียอดมะขามอ่อนเลยครับ ด้านบนจะเป็นที่ราบไม่เยอะนะครับ เป็นที่ราบระหว่างเวิ้งเขานะครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าวขึ้นอยู่ประมาณสัก10ต้นได้นะครับ แล้วก็มีเวิ้งถ้ำกว้างพอประมาณนะครับนี่ฮะลักษณะแบบนี้ ชายหาดค่อนข้างจะสะอาดนะครับสะอาดตามอัตภาพนะครับเพราะว่าไม่ได้มีคนมาดูแลประจำส่วนน้ำทะเลนี้ใสแจ๋วเลยท่านผู้ชมดูก็แล้วกัน นี่ครับบรรยากาศของหาดอ่าวขามนะครับ ไกลสุด ของตัวเส้นทางเขากาโรสนี่เลยครับเพราะว่าอยู่ปลายเขากาโรสเลยนะครับตามในแผนที่ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันไกลสุดเลย ประมาณ 5-6 โลจากท่าเรือควนโอล่ะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปยังจุดต่อไปครับท่านผู้ชม นี่เราจะเข้าไปสู่ตัว คลองต่างๆนะครับที่อยู่ใกล้แผ่นดินนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า อ่าวขามนี้ไกลที่สุดนะครับ นี่เรากำลังเข้าไปสู่บริเวณที่เป็น คลองติดแผ่นดินทั้งหลายนะครับ ตรงบริเวณนี้ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับจะเป็น จุดชมวิวนะครับเป็นถ้ำชมวิว ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายในการท่องเที่ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาตรงจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าฝั่งกลับไปที่ท่าเรือ เราจะเข้าไปข้างในกันก่อนนะครับ นี่บอกเข้ามาข้างในท่านผู้ชมจะเห็นว่า ภูเขามันจะใกล้ๆกัน บางช่วงเป็นเวิ้งนะครับมีภูเขาล้อมรอบ มีน้ำเชื่อมต่อพื้นที่ ในส่วนตรงนี้ท่านผู้ชมจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าหน้าผาปีศาจท่านผู้ชมดูนะครับนี่ฮะ เหมือนไหมครับ หน้าคล้ายๆหน้าปีศาจอยู่บนหน้าผาท่านผู้ชม เนี่ยครับ <laughs> เป็นความมหัศจรรย์หนึ่งอย่างนะครับความบังเอิญหนึ่งอย่างที่ปรากฏบนหน้าผาหินปูนนะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่บริเวณที่เรียกว่าเป็นลากูนนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เชิงเป็น ลากูปิดนะครับมันจะเป็นถ้ำลอด เชื่อมระหว่าง ทะเลข้างนอกเข้าไปสู่ลากูข้างในได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศของการลอด ถ้ำลอดเข้ามายังลากูข้างในนะครับ เรือต้องค่อยๆไปเลยนะท่านผู้ชมเห็นบอกว่าถ้าน้ำขึ้นนี่จะเข้าลำบากเลยนะครับ เรือก็ดับเครื่องก็ใช้พายแทน ระหว่างนั้นก็ชมประติมากรรมของ ตัวถ้ำติดทะเลไปก่อนนะครับเนี่ยฮะเป็นลักษณะอย่างนี้ ด้านในจะเป็นเวิ้งป่าโกงกางนะท่านผู้ชม เขาจะมีกิจกรรมพายเรือแคนูเข้าไปตามชายป่าโกงกางด้วยนะครับ นี่คนหัวเรือต้องคอยบอก ทิศทางของก้อนหินนะครับที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ ให้คนขับเรือได้รู้นะครับ นี่น้ำเริ่มขึ้นแล้วท่านผู้ชม โชคดีนะเรามาก่อนเวลา นี่ครับบรรยากาศภายในก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นที่ที่เข้ามาพายเรือแคนูกันเข้าไปเที่ยวซอกแซกตามตัวชายป่าโกงกางนะครับ ส่วนเราไม่ได้พายก็ขับเรือนั่งดู สักครู่หนึ่งก็ออกครับ นี่น้ำเริ่มขึ้นท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ น้ำเริ่มไหลขึ้นแล้ว เราออกแล้วนะครับ เราลอดถ้ำออกแล้ว ในช่วงวิ่งในตัวลากูนั่นยังติดเครื่องได้นะครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวพอจะลอดตรงถ้ำนี้ ในท้ายก็จะดับเครื่องยนต์แล้วก็ใช้พายแทนนะครับ ให้เรือเคลื่อนไปช้าๆเพราะว่ายิ่งน้ำเริ่มขึ้นนี่ ทางลอดนี่จะแคบลงเรื่อยนะครับ เนี่ยครับต้องมีคนมานั่งหัวเรือคอยผลักนะครับ ไม่อย่างนั้นเรือมันจะ อาจจะวิ่งไปชนตัวหินได้นะครับไอตัวหัวโทงอ่ะ นี่ช่องเริ่มแคบลงแล้ว
อากาศเย็นเลยนี่
ถ้าไม่มีคนผลักหัวเรือนี่วิ่งไวๆนี่ชนหินเนี่ยนะท่านผู้ชมเนี่ย
ร้อนนะขึ้น
สั่งนัวได้นี่ได้นี่นัว นี่คุณตกฝั่งได้เมื่อกี้นะ เนี่ยเราบันเรือเขาบันเรือนอก
เหรอ
เนี่ยเชือกมัดเรือ
อ๋อ นอนในเพิงเนี่ยนะ
นอนในเพิง
เหรอ
โอ้โหลมเย็นมาก แล้วน้ำมันขึ้นสูงถึงนี่เลย
ย้อย
นี่หลังจาก เราลอดตัว ช่องลอดออกมาได้แล้ว ในท้ายเขาก็ใช้ความเร็วได้แล้วนะครับ ติดเครื่องเรือวิ่งใช้ความเร็วเราจะไปยังจุดสุดท้ายของจุด ท่องเที่ยวเส้นทาง ท่องเที่ยวเขากาโรสก็คือตัวถ้ำชมวิวนะครับที่เราผ่านมาหลังจากที่มาอ่าวขามนั่นเอง เราจะไปยังจุดนั้นนะครับ นี่อยู่ด้านหน้านี่ครับ
นี่เอาขึ้นไปได้รถวันนี้ก่อนเดี๋ยว
บางชุดบางคณะเขาก็มาพายแคนูเล่นด้วยนะท่านผู้ชม แต่ชุดผมนี่จะแค่มา ดูเฉยๆครับ คงไม่ได้พายแคนูตากแดด สู้แดดไม่ไหว <laughs> นี่ครับ เรือจะเข้าไปเทียบแล้วนะครับ มันจะเป็นเวิ้งถ้ำนะท่านผู้ชม เรือเขาจะค่อยๆเข้ามาส่งเราตรงถ้ำซึ่งจะมีบันได ยาวทอดลงมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ปีนขึ้นไป ตามบันไดนะครับก็เรือเขาจะออกไปผูกอยู่ด้านนอกเพื่อรอเรากลับมานะครับ ซึ่งจะเป็นจุดสุดท้ายของการท่องเที่ยวนี่ครับบันไดนี้ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปเลยท่านผู้ชม ค่อยๆปีนนะครับ บันไดมันดูไม่ค่อยแข็งแรงนะ แล้วเนี่ยครับไต่ขึ้นไปด้านบน 2-3 ชั้นนะครับ มันจะมีอะไรเดี๋ยวไปดู ไม่อยากบอกก่อนนะครับ นี่ขึ้นมากันแล้ว ด้านบนมันจะเป็นโพรงถ้ำนะท่านผู้ชม ยาวเชื่อมต่อกันราวๆสัก 50-60 เมตรครับ เราก็ปีนไปตามช่องอุโมงค์ถ้ำนั่นแหละครับท่านผู้ชม จนกระทั่งไปสุดตรงหน้าผาซึ่งจะมองเห็น ทะเลด้านนอกนี่ครับ จุดนี้ครับ เป็นจุดชมทิวทัศน์นะครับ บางชุดบางคณะเขาก็มาพายแคนูกันย่านนี้ครับท่านผู้ชม ก็นั่งชมความสวยงามของทิวทัศน์ จากตัวถ้ำชมวิวนี้แล้ว หลังจากนั้นก็เดินกลับมาลงเรือซึ่งจอดรอเราอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับนะครับ กลับท่าเรือควนโอเหมือนเดิม ใช้เวลาท่องเที่ยวอยู่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะท่านผู้ชม ถ้าพายเรือแคนูด้วยก็จะนานกว่านี้นะครับ ปี 65 ค่าเรือประมาณ1,000 กว่าบาทนั่งได้ประมาณ 7-8 คนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจแหล่งท่องเที่ยวที่เพลินๆสวยงามแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อตามนี้ได้เลยโทรมาสอบถามรายละเอียดกันนะครับแล้วก็ นัดแนะกันได้เลย ในตัวอำเภออ่าวลึกมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ รวมทั้งมีกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนหลายแห่งหลายรูปแบบนะครับ จุดที่กางเต็นท์ใกล้ที่สุดก็ที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีครับ ตรงอำเภออ่าวลึกนะครับ นอกนั้นก็จะมีที่พักหลากหลายราคานะครับ ถ้าไม่ใช่ในตัวเมืองราคาไม่แพงหรอกครับท่านผู้ชม 400-500 เยอะแยะเลย แถวอ่าวลึกนะครับ เป็นอันว่าพาท่านผู้ชมมาเที่ยวทะเลล่องคลองเขากาโรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการออกไปเสาะแสวงหาสถานที่ใหม่ๆ มานำเสนอแด่ท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีนะครับ